สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้จันจะพาทุกคนมาทำเค้กแอปเปิลนะคะ เป็นเค้กที่ใช้ส่วนผสมน้อยแล้วก็ทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน เริ่มแรกเราก็มาปอกแอปเปิลกันก่อนนะคะทุกคน ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมขั้นตอนต่อไปกันนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกก็จะเป็นไข่นะคะ เราจะตีไข่ไก่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วสักพักนึงเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะทุกคน เสร็จแล้วตีส่วนผสมน้ำตาลทรายกับไข่แดงให้เข้ากันสักพักนึงนะคะ ให้ออกให้ไข่สีออกจางนิดนึง แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนยนะคะ เนยที่เราเอาออกมาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ มันจะนิ่มๆนิดนึงอะค่ะ จะทำให้เออเราตีแล้วก็ปั่นง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทยอยใส่แป้งกับผงฟูนะคะ อันนี้จันใส่รวมกันมาแล้ว แล้วก็ทยอยใส่ลงทีละนิดนะคะ จนกว่าแป้งจะหมดค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่น ปั่นเอ่อแป้งต่อไปสักพักนึง ให้เนื้อแป้งมันเข้ากันดีนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็เป็นนมสดประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะทุกคนเติมลงไป แล้วก็ตีแป้งต่อไปอีกสักพักหนึ่งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคน ส่วนพิมพ์นะคะ จันทาเนยไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เอ่อ แป้งมันจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยแป้งให้ทั่วพิมพ์เลยนะคะทุกคน อันนี้แป้งจะออกแบบหนืดๆ หนืดๆนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือว่าปกติสำหรับเอ่อเค้กแอปเปิลนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาเรียงแอปเปิลใส่ลงไปในเค้กกันค่ะทุกคน แอปเปิลเป็นแอปเปิลที่เราปอกเตรียมไว้กันตั้งแต่รอบแรกนะคะทุกคน แล้วเราก็นำมาเรียงใส่ลงไปเลย ตามแบบที่ทุกคนชอบเลยค่ะ จะเรียงเป็นรูปแบบไหนแนวไหนเอาที่ทุกคนชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าเตาอบนะคะทุกคน จันอบอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ก็คอยเช็คดูตลอดนะคะว่าแป้งสุกในระดับไหนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเตาแต่ละบ้านอาจจะไฟแรงไม่เท่ากันนะคะทุกคน แล้วเราก็ปล่อยเค้กให้เย็นสนิทเลยนะคะทุกคน ก่อนเสิร์ฟเราก็จะมาโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือใครจะเสิร์ฟเออคู่กับวิปปิ้งครีมก็อร่อยไปอีกแบบนะคะทุกคน ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ ยังไงจันก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม แล้วแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ